ครับสวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวพงเพื่อนเกษตรวันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่ที่ศูนย์อบรมนะครับการกลั่นน้ำมันจากพลาสติกนะครับผมวันนี้ได้มาเจอนะครับท่านผู้ทรงเกียรตินะครับมาจากปัตตานี
ปัตตานี
ครับผมเนี่ยแนะนำตัวหนะครับท่านครับ
ครับกับผมชื่อนายเนอามะแวมามะ
ครับ
เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลาง
ครับผม
และก็สนใจเรื่องกับ
จังหวัดอะไรครับจังหวัดอะไร
จังหวัดปัตตานีครับจังหวัดปัตตานีนู่นเลยครับ
ปัตตานีนู่นเลยเลยครับ โอ้มาไกลมากเลยเนาะ
และก็ดูใช่ดูและสนใจ ว่าเราจะได้เอากลับไป ประใช้ที่บ้านของเราก็จะได้ลดขยะส่วนหนึ่งอะไรอย่างนี้ ก็สนใจเกี่ยวกับน้ำมัน อันหนึ่งเรากลั่นน้ำมันกับจากพลาสติกนี้ส่วนหนึ่งมันจะได้รายได้จาก ให้กับประชาชนและก็ชุมชนอะไรอย่างเงี้ยและก็ไอ้ส่วนหนึ่งเราจะได้ลดขยะ
อืม
ในตำบลในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันเป็นสิ่งที่ดีผมต้องขอขอบใจ
ครับผม
เจที่
จีจี
คิดคิดไอ้
จีจี้ค่ะ
อาจีจีกับไอจีจีที่คิดค้นโครงการลักษณะนี้ได้ผมคิดว่ายากนะคนจะได้เข้าใจอ่ะจะได้รับรู้จะได้รู้เรื่องเกี่ยวกับ ผลิต เครื่อง อ่ากรอง
ไพโรไลซิสค่ะเครื่องกลั่นน้ำมัน
กรองกรองกรองจากพลาสติกเป็นน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ฟังฟังแล้ว
ครับผม
อ่าก็เจ๊อ่าที่อธิบายมาที่บรรยายมาเมื่อกี้นี้รู้สึกว่าเป็นรายได้เป็นที่ดี
ครับผม
เนื่องจากว่าพลาสติกกิโลหนึ่งเราซื้อ
สี่บาทค่ะ
ไปสี่บาทเราได้ สามสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยได้ลิตรหนึ่งกิโลหนึ่งได้ลิตรหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไอ้นี่น่าสนใจ
อืม ครับผม
หนึ่งกิโลได้หนึ่งลิตรเลยค่ะใส่สามสิบกิโลได้สามสิบลิตรค่ะ
อ่าหนึ่งกิโลจะได้หนึ่งลิตรเลยอย่างเงี้ย เนี่ยเราจะเป็นรายได้กับชุมชน
ครับผม อ
ใช่ไหืม
มครับผม
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็วันนี้ก็มาศึกษาบางส่วนเดี๋ยวผมจะส่งเจ้าหน้าที่มาเรียนรู้อีกครั้งหนึ่ง
ครับผมอืม
เพราะว่าผมสนใจอยู่
ครับผมหลังจากที่ท่านนายกนะครับได้ดูแล้วก็ได้ศึกษาแล้วถือว่าเป็นยังไงบ้างครับ
เพราะว่าผลออกมาดีนะเพราะว่าดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหายากอ่ะคิดอะไรอ่ะ
ครับ อืม
ทำซื้อสี่บาทได้สามสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย
อืมคุ้มเลยนะครับเนาะ
จะไม่คุ้มเลยอ่ะเกินเออแต่ละยี่สิบบาทอ่ะค่าใช้จ่ายอย่างอื่นส่วนหนึ่งอะไรอย่างนี้
กำไรตั้งยี่สิบหกบาท <laughs> ครับผม ครับผม
ตีว่าห้าสิบห้าสิบนี่โอเคเลย
กำจัดขยะด้วย
ครับผมโอเคครับ
ได้กำไรอาเซียห้าสิบนี่โอเคเลยเอ๊ะทำงานอะไรอ่ะ
อืม
อยู่คนทีนี้ก็จะทำงานได้ได้ขนาดนี้ก็ยากเหมือนกันนะนะ
ลดขยะด้วยเนาะ
ลดขยะด้วยส่วนหนึ่งอ่ะ
ครับครับผมขยะประเทศไทยทุกวันนี้นี่เยอะมากเนาะ
เยอะมากอ่ะ
ถุงพลาสติก
ครับผม
ใช่ไหม
ช่วยลด
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวจะรบกวนท่านนายกมากเกินไปเดี๋ยวให้ท่านนายกเชิญชวนให้ประเทศไทยเรา
ครับ
ลดขยะให้ได้สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนอย่างน้อยสักสามเปอร์เซ็นต์สี่เปอร์เซ็นต์ก็ยังดีเนาะ
ขยะพลาสติกค่ะ
ครับ
ครับเดี๋ยวเชิญชวนให้พี่น้อง
ครับ ท่านที่ท่านผู้ชมที่ดูได้กัน
พงค่ะแล้ว
บอกผม
บอ
ก็บ่าว
เพื่อนเกษตร
พงอาบอพงกับเกษตรจังหวัดนครปฐมใช่ไหม
แมนบ่าวแป๊กค่ะ
ครับผม
อ่าเรียนพี่น้องประชาชน วันนี้ขอให้ ทุกกลุ่มทุกหน่วยงาน ที่ดูในวันวันนี้ก็ให้มาเรียนรู้และก็มาศึกษากับ
จีจี้นครปฐมค่ะ
จีจีนครปฐม ที่ ให้ทำโครงการคิดโครงการขึ้นมาให้มีอุปกรณ์วัสดุอย่างนี้ เป็นเครื่อง แปรรูป
กำจัดขยะ
การจากขยะและก็แปรรูปจากพลาสติก
ให้เป็นน้ำมัน
มาแปรมาเป็นน้ำมันอย่างนี้
ค่ะ
ขอให้สนใจถ้าท่านที่สนใจอยากให้ติดต่อ
ครับผม
เจ เจ
เจจีจี้ค่ะ
จีจีจี
ศูนย์แปด
เอจีจี
ศูนย์แปดศูนย์ ห้าแปดศูนย์ สามหกสามแปด ค่ะ เบอร์โทรที่ป้ายเลยค่ะ
ครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านนายกนะครับจังหวัดจังหวัดปัตตานีนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ อ่า ครับ ปัตตานี ปัตตานีครับขอบคุณมากนะครับ